Symphony เราเป็นผู้ให้บริการด้านโครงข่าย network ทั้งในและก็ต่างประเทศนะฮะที่ให้บริการมาแล้วกว่า 20 ปี เรามีบริการ Cloud Service เรามีบริการเรื่องของ Security Symphony Cloud คือการรวมกันของบริการด้าน Network แล้วก็ Cloud นะมาเป็น ลักษณะของ Total Solution ให้กับลูกค้า เรามีการให้บริการ Cloud ใน 5 แห่งนะครับในประเทศไทยนะครับลูกค้าสามารถเลือกบริการที่ใกล้กับ location ของตัวเอง การทำเรื่องของ Business Continuity เช่นมี DC และ DR มีความจำเป็นในการที่จะต้องมีการกำหนดระยะห่างของแต่ละ Data Center ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะเพราะเรามีให้บริการถึง 5 location หลักๆ แล้วเนี่ยปัจจัยที่ทำให้ลูกค้ามาใช้ Symphony Cloud คือการที่เราให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานที่เรานำมา build เป็น Enterprise Cloud นะครับเรามีการลงทุนนะครับในโซลูชันของทาง HPE GreenLake เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์ที่เรามาใช้มีความทันสมัยนะครับมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับตอบโจทย์เรื่องของธุรกิจของทางลูกค้านะครับแล้วก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตด้วยบริการของทาง HPE GreenLake ที่มี service เข้ามานะครับเวลาที่มีปัญหาอะไรต่างๆ เราสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับหรือว่าเวลาที่เราต้องการขยายแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อรองรับ workload ใหญ่ๆ ของลูกค้าเราสามารถ add on นะครับ capacity ต่างๆ ได้ ในการออกแบบและพัฒนา Symphony Cloud นะเรามีการ work ร่วมกันกับทาง HPE ในการที่จะดีไซน์แล้วก็จัดสรรทรัพยากรนะครับแล้วก็มีการมอนิเตอร์ให้อย่างเหมาะสมนะครับเพื่อจะวางแผนการขยายหรือว่าการปรับเปลี่ยนฟีเจอร์ต่างๆ ในอนาคต รวมถึงการที่จะมีฟีเจอร์ เช่น Generative AI นะครับหรือ Machine Learning เข้ามาเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจของลูกค้าด้วยครับการทำงานร่วมกับ HPE อย่างใกล้ชิดทำให้เรามีโอกาสศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมีการทดสอบการใช้งาน แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการร่วมกันนะครับทำให้ Symphony Cloud เนี่ยเรามั่นใจในการรับประกัน SLA ให้กับลูกค้าถึง 99.95%นะครับด้วยการออกแบบแล้วก็พัฒนาร่วมกันกับทาง HPE นี้นะฮะทำให้ในอนาคตนะครับ Symphony Cloud เรามีความยืดหยุ่นสูงนะครับในการที่จะเติบโตรองรับกับความต้องการของลูกค้านะครับรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราจะเอามานำเสนอลูกค้าในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของวิสัยทัศน์ของทางลูกค้าที่อยากจะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเนี่ย Symphony พร้อมจะ support กับลูกค้านะครับในการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับในแอปพลิเคชันทาง business ต่างๆ ของลูกค้านะครับเพื่อจะก้าวไปพร้อมกับลูกค้าในฐานะ partner รายหนึ่งครับ สำหรับท่านใดที่สนใจการใช้งาน Symphony Cloud สามารถติดต่อทีมงานของ Symphony เพื่อขอทดลองใช้งาน หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันทีเลยครับ Symphony Communication เราส่งมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของการใช้บริการให้กับลูกค้า Excellent Experience ครับ